ฮะ เออเอารถออกไปก่อนแล้วต่อไฟก่อน มันมืด นี่มาขอเรารถออกไปก่อน
ลูกใหญ่ๆขายได้ไง25 บาท
น้องปูร้อนๆเลยค่ะแวะดูก่อนได้จ้า
หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับวันนี้เราเจอร้านซออ้อนะ จ๊อปูยักษ์นะครับนะจ๊อปูมาจากอ่างศิลาเลยนะโอ้โหลูกใหญ่เบอร์โทร 0970423546 นี่จ๊อปูยักษ์นะลูกละ25 บาท4 ลูกร้อยนะ นี่โอ้โหนี่ ยักษ์จริงๆใหญ่จริงๆโอ้โหเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ นี่โอ้โห นี่มากองเป็นภูเขา
จ๊อปูยักษ์เลยจ้า
ใหญ่มาก
ที่ร้านจะทำเองขายเองค่ะพี่ไม่ใส่แป้งนะคะ
อ๋อไม่มีแป้งผสม
ไม่มีค่ะถึงหนูว่าจะขายอยู่ที่ตลาดเก่าอ่างศิลาค่ะพื้นบ้านประมงอ่างศิลาอยู่แล้ว
อ๋อปกติขายที่นู่น
ใช่ค่ะมีที่นู่น2 ร้านในท่าเทียบเรือประมงอ่างศิลากับ1
อ๋อ
ร้านแล้วก็ตรงข้ามหน้าตลาดพื้นบ้านอ่างศิลาค่ะอีก1 ร้าน
แต่ตอนนี้มาขายที่นี่10 วัน
ใช่ค่ะใช่ใช่
นะอยู่ที่งาน อาหารและบอลลูนนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
10 วันนะครับ นี่โอ้โหลูกใหญ่มาก
อร่อยทานได้นะพี่อยากให้ชิม
<laughs>
ใกล้ๆอยู่ไหนคะ พี่ลองทานก่อน ก่อนได้จ้ะ ก่อนได้เลยค่ะ
นี่
ชิมได้เลยพี่ชิมได้เลย
ชิมได้เลยนะครับ
ที่ร้านจะทำเองไม่ใส่แป้งค่ะจะเป็นเนื้ออกกับเนื้อกล้ามค่ะพี่ดูเนื้อได้เลย
เป็นเนื้ออกกับเนื้อกล้าม
ค่ะ
นี่ขายดีมาก
ดูเนื้อได้เลย พี่
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อน
ชิมได้เลยนะคะ ชิมไหมแม่
ลองชิมดูก่อนลองชิมก่อนเผื่ออร่อยเพิ่ม นี
ร้อนๆเลยค่ะ
่
แม่หนึ่งนะ
นี่ ขายมีกำไรไหมเนี่ยลูก25
มีค่ะพี่ยังไงมันมีอยู่แล้ว
มีไหม
มีค่ะ
<laughs>
มีค่ะ
ได้มากได้ร้อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ค่ะใช่เราอยู่ได้ลูกค้าอยู่ได้ค่ะพี่ไม่ต้องเอาอะไรเยอะสมัยนี้เนาะ
นะ เอาหน้าร้านหน้าร้านนี่ลูกค้าเข้าตลอดนะครับ โอ้ลูกเบลเลอร์เลย25 บาท หากินยากนะครับจ๊อปูราคานี้นะ เป็นเนื้อกล้ามกับเนื้ออกนะครับ เป็นเนื้อกล้ามปูกับอกปูนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ขี่ซาเล้งมาจากอ่างศิลาเลยเหรอ
ใช่ค่ะพี่ใช่ค่ะ
โหสุดยอด
งานวิ่งควายหนูก็ขายงานประจำปีก็ขายก็รถซาเล้งคันนี้เลยพี่ใช่
เหรอโอ้สุดยอดซ้อนสองไหมเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ซ้อนสองก็200 โลแล้วมั้ง ฮะ <laughs> จ๊อปูไหมครับ
ดูก่อนได้เลยค่ะ
อร่อยไหมพี่บ่าว นี่โอ้โหลูกเบลเลอร์เลย
น้องคุณละลองดูก่อนได้จ้า ไปไม่
นะเสียงเพลงก็จะดังนิดนึงนะครับเพราะว่าเราอยู่ใกล้ลำโพงงานนะครับ
ก่อนได้เลยจ้า ทอดใหม่ๆแล้วร้อนเลยค่ะ
ขายได้ไงราคานี้ลูกเบลเลอร์25 บาทจอปู มาจากอ่างศิลา
จ้อปูร้อนๆเลยค่ะแวะดูก่อนได้เลยจ้า
งานอาหารและบอลลูนก็จะมีตั้งแต่วันที่ 23 ถึงวันที่ 1 กันยานะ มากินมาชิมมาช็อปมาใช้กันได้นะครับนี่ก็ฝากร้านจ๊อปูไว้หนึ่งร้านนะถ้ามาช็อปมากินกันนะ
เลยค่ะแวะดูก่อนได้
จ๊อปูน่าลองมาก
หาออกไปก่อน เดี๋ยวเอารถออกเลย แล้วไฟทำไฟให้ยัง ฮะ เอารถออกไปก่อนแล้วต่อไฟก่อน มันมืด นี่มาของเรารถออกไปก่อน
ลูกใหญ่ๆขายได้ไง25 บาท
น้องปูร้อนๆเลยค่ะแวะดูก่อนได้จ้า
นี่ลูกค้าก็เข้าเรื่อยๆเลยนะครับทอดก็ไม่หยุดเลย นะ คนหยิบหยิบไม่ทันคนทอดทอดไม่หยุด ชิมได้เลยครับ
ได้เลยจ้าที่ร้านจะทำเองไม่ใส่แป้งจ้า
นี่ นี่ถ้าใครมาเที่ยวงานบอลลูนก็ฝากไว้อีกหนึ่งร้านนะครับเป็นร้านจ๊อปูยักษ์นะ ชื่อร้านเลยนะ
ซออ้อจอปูยักษ์ค่ะ
ซออ้อจ๊อปูยักษ์นะครับนะขายอยู่งานบอลลูนตั้งแต่วันที่
อยู่ตรงทางเข้าของเล่นเลยค่ะ
ทางเข้าของเล่นเลยนะครับขายตั้งแต่วันที่23ถึงวันที่1นะครับโอเคก็เดี๋ยวคลิปนี้ขอลาไปก่อนแค่นี้นะครับขอ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะเดี๋ยวเราจะนำเสนอร้านดีๆร้านเด็ดๆร้านดังๆกันต่อไปนะเดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ